เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านเดี่ยวนะครับ ให้ท่านได้เลือกซื้อกันครับ คลิปนี้เป็นบ้านเดี่ยวยกสูงนะครับยกสูงหนึ่งเมตรพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองตารางวาครับ ลักษณะตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ล้อมรั้วเรียบร้อยนะครับ อาณาเขตชัดเจน มีระเบียงหน้าหลังมีโรงรถครับ นี่ครับ ประตูหน้าบานใหญ่ครับ พร้อมเหล็กกั้นนะครับ สภาพตอนนี้ไม่มีคนอยู่ครับ ก็เลยดูยากรกๆนิดนึงนะครับ ถนนคอนกรีตหน้าบ้านนะครับ รถเข้าออกสะดวกครับ จอดสะดวก ด้านข้างและด้านหลังติดลำธารสาธารณะนะครับ สามารถทำที่นอนเล่นนั่งเล่นได้ครับ ติดลูกกรงให้แล้วรอบบ้านครับ พิกัดนะครับ อยู่เนินทรายไร่ป่านะครับ ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำตราดเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ ตรงหลังนี้นะครับ นี่ครับ สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดได้เลยครับ ห่างกันนิดเดียวนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองจุดห้า ล้านนะครับ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ หลังนี้ครับ ตัวบ้านอยู่จังหวัดตราดนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ จะนัดดูบ้านหรือจะสอบถามก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวบ้านล้อมลูกกรงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เหล็กกล่องนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ แข็งแรงทนทาน ถนนคอนกรีตหน้าบ้านนะครับ ติดถนนเลย นะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่ครับ การเดินทางไปตลาดก็สะดวกสบายครับ ใกล้แหล่งหากิน มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ ไว้รับลมชมวิวครับ ตัวบ้านยกสูงนะครับ หน้าบ้านเป็นกระจก เอกสารสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ